ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ นี่เราพามาดูรถเกี่ยว ข้าวเกษตรพัฒนาครับ ไอ้หนุ่มไวไฟ ปีห้าสี่หรือเปล่า ห้าสองครับ ปีห้าสอง เป็นเกษตรตัวเก่านะ ก็จะมาลงเกี่ยวข้าว น่าจะเป็นข้าวมะลิใหญ่นะครับ ก็สุกก่อนเพื่อนนะครับ แต่ว่าน้ำมันแห้งนะครับ เราจะลงตรงนี้นะครับ นี่ใช้เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ครับ เป็น เจ ทู ปั๊มไดกินยี่สิบสามแฝดนะครับ ปั๊มแฝด ครับก็ตอนนี้ก็กำลังรอ
ยกแงงเลย
เจ้าของนาอยู่ครับ เพราะว่า เจ้าของนายังไม่มา ที่นาเลย ทุกวันนี้รถเกี่ยวต้องรอเจ้าของนาก่อนครับ แต่สมัยแต่ก่อน เจ้าของนาต้องรอรถเกี่ยวแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ครับ วันนี้รถเกี่ยวต้อง รอเจ้าของนาครับ เพราะว่า เจ้าของนาไม่มาก็ลงเกี่ยวไม่ได้นะครับ ว่า ต้องให้เขาบอกว่าเกี่ยวตรงไหนบ้างอะไรบ้าง มีตอไม้ตรงไหน
เตรียมมีเลยนะลองซักกี่เธอด้วย
หรือมีลมตรงไหนต้องแจ้งรถเกี่ยวด้วยครับ
อืม
ว่าถ้าไม่แจ้งเดี๋ยวไปแจ้งทีหลังเนี่ย ไม่ได้ครับเจ้าของนาต้องรับผิดชอบนะครับ
เรื่อง
ก็ต้องแจ้ง
บัวขานุ่นไม่ต้องห่วงหรอกรอมือด่าเลย
เจ้าของนา
ลุ่มๆ มันจุกเอง
นี่ข้าวก็สุกเสมอกันแล้วครับ
ปาตะพรบปวด
ทีนี้
น้ำจ้ารถเทรนู
ใช้เครื่องฮีโน่ครับ
โอ้ยนะ
ใช้เครื่องฮีโน่
น่าลองสั่ง
เนี่ย เป็นเครื่องฮีโน่ เจ โอ แปด ซี
ตั้งมาชั่วโมงก็ได้
เจ ทู ครับ เป็นเทอร์โบในตัวนะ เป็นเทอร์โบติดจากโรงงานครับ เทอร์โบโรงงาน ก็ รีด เครื่องยนต์ได้ สองร้อยหกสิบ แรงม้า แล้วก็เป็นตัวเดิน สิบสอง ครับ สิบสอง เอช ที ที่รถเกี่ยวนิยม แล้วก็ ปั๊มมอเตอร์น่าจะเป็นโคมัสุนะครับ ปั๊มโค เก้าสิบ ปั๊ม ตัวเดินเป็นปั๊มอีตันแฟดครับ ส่วนมากเกษตรจะใช้ ปั๊มอีตันแฟด ข้างในครับ
แต่นี่ให้น้องเตรตุ่มน้องท่าเอาไว้
อีตันแฟดส่วนมากเกษตรเขานิยมใช้ เพราะว่า เป็นรถโรงงานนะครับ
อันนี้จำจ้าเซ่
นี่ก็ต้องรอเจ้าของนาก่อนครับ ของนายังไม่มาก็ยังเกี่ยวไม่ได้
มันมันเออ
เองให้แต่นึกตามเลย
ตามไหม มาเธอใช้เอาจำไปตัดตาง
โอ้ย
อันนี้ก็แฮะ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 
เป็นไอ้หนุ่มครับปีห้าสอง ปีห้าสองปีห้าสามนะครับประมาณนี้
อันนี้มีตาเขาจะ
เป็นตัวพัดลม
เองเลยเลย
พัดลมหม้อน้ำกับหม้อออยอยู่ติดกันนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ หม้อหม้อ ออยก็จะอยู่
โอ้
ข้างซ้าย
เองนะแม่น่ะ
ครับจะอยู่ข้างซ้าย
ยกแง่งนู่นอะไร
แล้วหม้อน้ำอยู่ข้างขวาถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ นี่เป็นตัวเก่า
นี่สัตว์ยี่แมวเหรอ
ตัวเก่ามันก็จะทรงใหญ่และยาวครับ ทำให้การ หมุนตัว ตามมุมคันนา ต้องเปิดหน้าให้กว้างครับถึงจะหมุนตัว ได้คล่องครับ แต่ถ้าตัวใหม่ก็เปิดหน้า ไม่ต้องเยอะก็หมุนตัวได้เลยครับ เพราะว่ามันคันเล็ก มันเล็กและสั้น
น่าจะได้คลารถโจรกินมาโจรกันน่าจะจิ้มเอิร์ดเลย
ต้องรอเจ้าของนาครับ
โอ้ย โอ้ยแม่วะจ้ะ มาเคยจิ้มมาแล้วพี่ก็ชั่วโมงเลย
ครับอันนี้ก็แต่ก่อนเป็นไฟเบอร์ เหมือนกันชนท้ายวีโก้นะครับ ที่ติดมาตอนนี้ ถอยชนกิ่งไม้หมดแล้วครับแตกหมดแล้ว ก็เลยใส่เป็นไฟ ท้าย แอล อี ดี ครับของรถ สิบล้อครับ ใส่แบบนี้ก็สวยเหมือนกันครับ นี่ครับร้อนกับไฟครับฉายา เกษตรพัฒนา อันนี้ใช้มอเตอร์ปั่น ส่งข้าวครับ เป็นตัวท็อปครับตัวนี้ มอเตอร์ปั่นส่งข้าว เป็นมอเตอร์ คายาบ้าครับ ปั่นส่งข้าว ครับเป็น ท่อปรับระดับนะครับปรับระดับได้ ครับก็เดี๋ยว รอรับชมตอนเกี่ยวนะครับ ครับก็ มา จะลงเกี่ยวแล้วครับ ดู ระบบไวไฟครับ ตัวนี้ตัดปากออกเหลือสามเมตรครับ เพราะว่า ปากเดิมมันสามเมตรสามสิบ เอาไม่ถึงครับ ประมาณสามเมตรยี่ สามเมตรสิบ สามเมตรยี่ ตัวนี้ก็ ตัดปากให้เหลือสามเมตรเพื่อในการเกี่ยวคล่องกว่าเดิมครับ ตัวนี้ก็เป็นข้าวตั้งด้วยข้าวบางด้วย ก็ดันได้สบายครับ ดันได้ตามมือเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวเปิดหน้าอยู่นะครับ เกี่ยวเปิดหน้าแรกก่อนครับ ดินก็ปีนี้ดินเลนนะครับ ก็ดินเจอน้ำใหม่ๆครับ มันจะบวมน้ำครับ ก็เสี่ยงจมเหมือนกัน เนี่ยดินเลนนะครับเนี่ย ไปบิดตัวแป๊บเดียว ยุบลงเลยครับ นี่ก็ตัดปากเหลือสามเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นเกลียวดัน ก็เปลี่ยนเป็นเกลียวดันแล้วครับ ไม่รู้ของอู่วิวัฒน์การช่างหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ก็น่าจะทำจากโน่นนะครับ มาเกลียวดัน เกลียวดัน ใส่เกลียวดันแล้วมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวมันพันคอนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวมันชอบแบบเจอ เถาวัลย์อะไรเงี้ยมันพันคอครับ เจอหญ้าเยอะๆ เจอข้าวยาวๆครับ มันชอบพันคอ ก็ดูกันยาวๆครับ ตัวนี้เป็นตัวเดินสิบสองนะครับ รถเกี่ยวนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดปีครับ สิบเอ็ดปีก็ ใช้ซ่อมบำรุงมาเรื่อยๆครับ ถ้ารถได้การซ่อมบำรุงเรื่อยๆก็จะอยู่ได้เราอยู่กับเราได้นานครับ แต่ก่อนแกมีสองคันครับ ก็ เสียโน้ตมีสองคัน สามคันมีสามคันครับ แต่ก่อน เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วรถเกี่ยวมันมีน้อยครับ ก่อนแกเล่นรถเกี่ยวสามคัน ตอนนี้ขายไปหมดแล้วครับ ขายไปสองคันเหลือเก็บไว้ใช้คันเดียวครับ เพราะว่า ตัวนี้รถเกี่ยวมันเยอะครับ รถเกี่ยวกันเยอะแล้วการแข่งขันมันสูงครับ การแข่งขันสูงแล้วก็เก็บงานไม่ทันครับ ก็รถคันอื่นก็ ลูกค้าก็ไปเอารถคันอื่นก่อนครับ ก็เลย ก็เลยเก็บไว้เหลือคันเดียวพอครับ เพราะว่า แกก็ดูแล คนเดียวสามคันมันก็เหนื่อยครับ เวลารถเสีย แล้วก็คันโน้นเสียอย่างงี้ต้องวิ่งหาอะไร แล้วคันนี้มาเสียตามเงี้ยมัน วุ่นวายครับ แกก็เลยขายเหลือคันเดียว คันเดียวก็พอแล้ว คันเดียวก็ไว้เกี่ยวของนาเจ้าของครับ นาเจ้าของก็ มีเป็นร้อยไร่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็รับจ้าง ชาวบ้าน นี่ก็ไว้รับจ้างชาวบ้านบ้างครับ ก็พอ มีงานช่วงหน้าเกี่ยวครับ ก็พอมีงาน ได้ทำนะครับ ครับ ดินเลนครับเนี่ย ยุบลงเลยครับ บิดตัวเมื่อกี้ เพราะว่า ดินมันเพิ่งเจอน้ำครับ รถเกี่ยว ก็ฝากรถเกี่ยว ทุกคันครับ ก็ระวังด้วยครับ ภาคอีสาน เพราะว่ามันแล้งมานานแล้ว เพิ่งได้น้ำประมาณ สองเดือนครับ เพิ่งมีน้ำแค่ประมาณสองเดือน ดินก็ยังไม่อิ่มน้ำครับ มันก็จะทำให้แบบ เป็น ดินสมองได้ครับ บิดตัวเนี่ยจมเลยครับเนี่ย ลงลึกเลย ขับโดย พี่โรง รถเกี่ยวซิ่งฮะ ก็เด็กรถเป็นช่างรุ่งตู้เอียงนะ ครับ นี่ก็ปากสามเมตรก็เกี่ยวข้องครับเกษตร ปากเล็กตู้ใหญ่ครับมันก็สัมพันธ์กันครับเกี่ยวได้ไว ดันได้ต่อเนื่องครับมันไม่ไม่ไม่ติดตู้ตามหลังครับ แต่นี้ก็ อาจจะมีลมบางจุดครับ แต่นี้หญ้าเยอะครับข้าวบางๆเอง นี่เจ้าของเขาบอกว่าให้เกี่ยวไปขายเลยนะครับก็ ข้าวก็เหลือกิโลละเก้าบาทครับตอนนี้ข้าวถูกมากเลย ชาวนาก็ เนาะทำนายากครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็แล้งครับฝนทิ้งช่วงตั้งสามเดือน ข้าวก็ ตายแล้วตายอีกครับ นี่พอมีน้ำมันก็แตกกอจากข้างล่างครับมาเลยได้เกี่ยวพอได้เกี่ยวแต่มันก็บางนะ ส่วนมากหญ้ามันเกิดมาแซมหมดครับ อันนี้เขาก็ตัดข้าวนะครับ ตัดข้าวให้มันเกิดมาใหม่ นี่เป็นเทอร์โบในตัวเสียงมันก็ไม่ค่อยวีดครับ ถ้าเป็นเทอร์โบแต่ง ที่แบบรถเครื่องธรรมดาเอามาเกาะโบก็เสียงเทอร์โบมันจะวีดครับ แต่นี่เป็นเทอร์โบในตัวก็เสียง เสียงมันประมาณนี้ครับเสียงมันไม่วีดนะ แต่แต่ใช้ทนนะครับ เครื่องมันใช้ทนเทอร์โบมันจะทน ก็อยู่ที่การใช้งานของเราด้วยการบำรุงรักษา รถเกี่ยวก็ต้องบำรุงรักษาดีครับต้อง เช็คสภาพอัดจระบีเรื่อยๆ เด็กรถก็หมั่นดูว่าตรงไหนมันมีข้อบกพร่องนะครับ ครับนี่ก็ดันได้ต่อเนื่องเลยครับ ก็เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ตัดปากแล้วก็บวกเกลียวดันนะครับ ก็เลยไปได้ ต่อเนื่องครับดันได้เร็ว แต่ก่อนปากสามเมตรยี่ประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจเกษตรประมาณนั่นแหละสามเมตรยี่สิบ อันนี้ก็ตัดเหลือสามเมตรครับตัดปากออก ย่นย่นปากครับแต่ก่อนปากมันใหญ่ แล้วมันดันข้าวล้มแล้วมันชอบติดตู้ครับ เพราะว่ามันกินข้าวไปเยอะเจอข้าวหนา มันชอบติดตู้ ตัวนี้ก็ใช้ เป็นระบบ ยิงลมครับ ก็คือใช้โซเลนอยด์ เป็นกระบอกลมครับยิงปาก ให้ทำงานครับ เป็นระบบยิงลมนะครับ คือไม่ต้องโยก control แล้วครับยิงลมเอาเลย ทำให้เปิดปิดลูกดาวครับ เร็วครับ แบบกดแค่ปลายนิ้ว ก็ ทำให้ลูกดาวหยุด กดเปิดปิด ที่ปลายนิ้วครับลูกดาว ตอนนี้ก็ทำให้เกี่ยวข้องกว่าเดิมครับ แต่ก่อนเราใช้มือโยกหมุนลูกดาวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใช้ เป็นสวิตช์ยิงลมเอาเลยครับ สะดวกครับ กับการเกี่ยว รถเกี่ยวทุกวันนี้ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยครับ ถ้าอยู่ที่เดิมไม่ได้ครับ แต่ก็ถ้า ระบบยิงลมเสียก็โยกด้วยมือเอาครับ ครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม